พาชมที่เด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคามกับเจ้า MU 4902 ครับ MU 4902 ครับ 1,600 ชั่วโมง มาชมรอบคันสักครู่ สวยเดิมทุกจุดครับ ซีลล้อหน้าไม่เคยเปลี่ยน คลัตช์เกียร์ไม่เคยแกะ ล้อหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ท้ายไม่เคยแกะ ฝาไฮยังไม่เคยแกะ เดิมครับคันนี้เดิม สวยเดิม ผานพรวน DH 246 HW ครับ เดี๋ยวพามาชมรถไถคันนี้กันครับ MU 4902 ใช้ B20 ได้ 1,600 ชั่วโมงถ้วนๆ สวยเดิมทุกจุดครับ 479,000 บาทครับ 479,000 บาท กับเจ้า MU 4902 คันนี้ 1,600 ชั่วโมง สวยๆเดิมๆเดิมทุกจุดครับ ซีลล้อหน้าล้อหลังไม่เคยแกะ ผาน 246 HW ท้ายฝาไฮไม่เคยแกะครับ ล้อหลังไม่เคยแกะ สวยๆเดิมๆทีเด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคามครับ ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด 1,600 ชั่วโมงครับ MU 4902 479,000 บาทครับ 479,000 บาท สวยเดิม ทดลองขับสินค้าได้ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ ทีเด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคาม กับบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดนำเสนอเจ้า MU 4902 สวยๆ ชมสินค้าหน้าร้านครับ มีให้เลือกมากกว่า 40 รายการ 062-258-2525 062-495-5957 ครับ ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด กับทีเด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคามครับ